ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สะดุดตามาอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะนะครับ พามากินร้านอาหารชื่อรักเลนะฮะ ร้านนี้เนี่ย นิยมกันมากทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติเลยนะครับ เดินเข้ามาในร้านนี่คนจะเยอะตลอดเวลาเลย เป็นร้านชื่อดังนะครับของเกาะหลีเป๊ะ ใครมาเที่ยวเกาะหลีเป๊ะก็มักจะมากินอาหารร้านนี้กันนะครับ โดยส่วนมากมาเป็นหมู่คณะนะฮะ กินกันหลายๆคนนะอร่อยมาก เท่าที่ดูเมนูนะก็จริงๆก็แพงทุกร้านเลยนะครับ เมนูปลานี่ก็เริ่มต้น สี่ร้อย นะฮะ ข้าวต้มทะเลนี่ก็ร้อยบาท ก็คิดว่าในระดับราคาบนเกาะหลีเป๊ะนี่ถือว่า ถูกแล้วนะครับ โอเคเลย ราคาใช้ได้ เพราะว่าผมแค่ซื้อกาแฟนี่ก็ หกสิบเจ็ดสิบ แล้วนะ นี่ครับ ดูหน้าตาอาหารนิดนึงที่เราสั่งมานะครับ ปลาเผา ทะเลเผาอะไรเงี้ยนะครับ อร่อยมาก แล้วก็อาหารไทยนะครับ ร้านนี้อาหารซีฟู้ด อาหารไทย แนะนำเลย นี่ครับ มาปากใต้ก็ต้องมีแกงส้มอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็แน่นอนว่าต้องสั่งอาหารทะเลมากินด้วยนะครับ